อ่าเดิน แดงสิบแปดได้บอลนะครับตอนนี้ส่งให้แปดเก้ายิงสามคะแนนไม่ลงครับ เบอร์ศูนย์ได้บอลอยู่นะครับตอนนี้ อ้าวพยายามส่งให้เพื่อนนะครับสมศักดิ์ได้บอลครับตอนนี้ สลุดสลุด ส่งสี่สี่ครับสี่สี่ส่งสลุดเบอร์สี่ห้าส่งให้เปียก เปียกนี่เป็นผู้จัดการเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ใครไม่มีงานทำมาติดต่อเปียกได้นะครับที่เดอะมอลล์บางกะปิ ฟาวครั้งที่หนึ่งครับ เบอร์สามสามศูนย์ เฮียหัวครับ เพอร์รี่หัวสี่ห้ายิง ไม่ดูดครับลูกนี้เบอร์ห้าจับบอลไม่ได้ส่งให้เบอร์สิบแปด หมายเลขสิบแปดนะครับ หมายเลขสิบแปดแดงส่งให้หัวสามแต้มยิง ไม่ลงครับแหมอุตส่าห์ซ้อมกันมาวันนี้ โบ๊ทครับโบ๊ทได้บอลครับสี่สี่โบ๊ทโบ๊ทดำยิงสองแต้ม ดูดได้ไม่ดูดครับ เฮียช้างได้บอลครับส่งให้เบอร์ห้า เบอร์ห้ายิงสองแต้มไม่พลาดครับ เบอร์ห้าแดงครับได้สองคะแนน สี่สี่ดำครับโบ๊ทส่งให้สลุดยิงสามแต้มถูกนะครับสามคะแนนนะครับโดยหมายเลขสี่สิบห้าได้สามคะแนน โกลเด้นบีสีดำ สิบแปดครับส่งให้หัว หมายเลขห้าครับหมายเลขห้า ส่งให้เพื่อนสิบแปดครับสิบแปดแข่งลูกไปเรื่อยครับแล้วส่งให้เพื่อนแปดเก้ายิง ไม่พลาดครับได้สองคะแนนครับลูกนี้ โดยหมายเลขแปดสิบเก้า เบอร์ศูนย์ครับ ตุ๊ก จตุรงค์ ส่งให้เบอร์ เบอร์ยี่สิบสามนะครับ อ๋อกางเกงเบอร์ยี่สิบสามเสื้อไม่รู้เบอร์อะไร เอาละครับได้ครับเบอร์สิบแปดเลี้ยงบอลมาแล้วครับเทียบตัดบอลไว้นะครับเทียบ ส่งให้เพื่อน ยิงสามคะแนนไม่ลงครับห้าหกได้บอลครับเฮียช้าง ส่งให้เพื่อน สิบแปดได้บอลครับตอนนี้ สิบแปดส่งให้แปดเก้าแปดเก้าเก้าส่งให้เฮียช้างแต่ว่าโดนโดนตัดไปนะครับมันจะไม่ออกครับเฮียช้างได้บอลอยู่ครับตอนนี้ห้าหก ส่งให้สิบแปดสิบแปดทำลูกออกตีได้บอลแล้วเพียงยิงสองแต้ม ไม่ลงครับแปดเก้าตัดบอลไม่ได้แล้วส่งให้สิบแปดสิบแปด สิบแปดส่งให้หัวสามคะแนนครับลูกนี้ ไม่ลงเช่นเดิมครับ บอลได้บอลครับส่งให้สิบเก้าส่งให้เปียก เปียกแทงลูกเรื่อยๆครับแล้วยิงสองแต้ม ไม่ด้วยลงครับไม่ลงอ้าวบอลได้บอลอยู่ครับตอนนี้ ประตูยิงสามคะแนนไม่ลงครับ เฮียช้างห้าหกได้บอลครับส่งให้สิบแปดสิบแปดตัวจ่ายนะครับของ โกลเด้นเอ โกลเด้นเอส่งให้หัว หัวไม่ยิงครับส่งให้หมายเลขห้ามาแล้วส่งคืนสามสิบสามสิบคืนสิบแปดสิบแปดส่งให้แปดเก้าแปดเก้าส่งคืนสามสิบมีจังหวะแล้วไม่ยิงครับส่งให้เฮียช้างห้าหก หัวได้บอลอีกครั้งหนึ่งหลอกจังหวะเดียวแล้วยิงสองแต้ม ไม่ลงครับ ห้าได้บอลแล้วยิงเลยครับสีแดงลงครับได้สองคะแนนโดยหมายเลขห้า เปียกยิงครับสองแต้มไม่ลงครับ สิบแปดได้บอลครับตอนนี้ สิบแปดแทงลูกไปเรื่อยครับแทงลูกไปเรื่อยแล้วก็เลย์อัพไม่ลงครับสิบเก้าได้บอลครับตอนนี้เปียก เปียกสิบเก้า ส่งให้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามมองหาเพื่อนแล้วส่งให้เปียกไม่หลังยิงสองคะแนนครับตอนนี้ นะครับขอเปลี่ยนตัวด้วยครับ เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว ครับ ไม่ใช่เวลานอกครับ ต้องต้องลูกซ้ายก่อนนะครับโอเคครับ แต่คน สิบแปดได้บอลครับ ส่งให้หัว หัวคืนสิบแปดสิบแปดยิงสามคะแนนเพิ่งเคยเห็นลูกนี้ลงครับโอ้โห แอบมายิงโดยเฉพาะเลยนะครับสามคะแนนลูกนี้ ขอเวลานอกด้วยครับขอเวลานอกด้วยครับแดงขอเวลานอกครับห้ายิงสามคะแนน ไม่ลง สี่ได้บอลอีกครั้งหนึ่งโบ๊ทยิงสองแต้ม ลงครับขอเวลานอกเลยครับทีนี้แดงขอเวลานอกครับ นะครับโกลเด้นเอ โกลเด้นเอครับส่งให้สิบแปดสิบแปดยังครับหลอกครับแปดเก้า คืนหมายเลขห้าหมายเลขห้าหลอกจังหวะนึงแล้วยิงสองแต้มไม่ลงครับลุกแต่ลงจับบอลไม่ได้ สิบเอ็ดได้บอลครับตอนนี้แดงส่งหมายเลขห้าหมายเลขห้าไม่ยิงครับลงให้สิบเอ็ดยิงสองแต้มไม่ลงครับ เปียกได้บอลครับตอนนี้ส่งให้สลุปห้า ตัวเล็กสามคะแนนครับลูกนี้ไม่ลงสิบแปดได้บอลเช่นเดิมนะครับตัวจ่ายครับตัวจ่ายของโกลเด้นเอส่งให้หมายเลขห้าหมายเลขห้าทำแพ้จะยิงแล้วยิงครับลงครับได้สองคะแนน โบ๊ทเลี้ยงบอลไปเรื่อยนะครับ ส่งให้สิบเก้าเปียกเปียกยิงสองแต้ม ไม่ลงครับ เฮียช้างได้บอลส่งให้สิบแปดครับสิบแปดโดนใจ ส่งให้เพื่อนหมายเลขสิบเอ็ดยิงไม่ลงครับสิบเอ็ดสิบเอ็ดอ่ากรรมการเป่าครับอย่างนี้ สิบแปดคืนสิบเอ็ดสิบเอ็ด คืนสิบแปด แล้วส่งคืนสิบเอ็ดยิงสองแต้ม ลงครับอย่างสวยงาม ได้สองคะแนนนะครับ โบ๊ทครับโบ๊ท โบ๊ทส่งให้ลอย ลอยลอยอ่ากรรมการเป่าครับมีฟาวล์เกิดขึ้น หมายเลขสิบแปดแดง ฟาวล์ สี่สี่ได้บอลครับตอนนี้ ยิงเองเลยไม่ลงครับลอยจับบอลไม่ได้ลอยลอยลอยยิงลงครับได้สองคะแนนนะครับลอยหมายเลขสิบสาม lucky number ห้าได้บอลครับแดงห้าแดงส่งสิบแปดสิบแปดคืนแปดเก้าแปดเก้าคืนสิบแปดสิบแปดส่งสิบเอ็ด สิบเอ็ดส่งให้ แปดเก้า หมายเลขห้าได้บอลครับตอนนี้ส่งให้ห้าหกห้าหกคืนสิบแปด สามวิ สี่วิ ชัดพล็อกหมดครับ โค้ชได้บอลนะครับสีดำ ส่งให้ตองหนึ่งครับแจ็ค แจ็คยิงสามแต้มลูกนี้ไม่ลงครับ อ่อนซ้อมไปหน่อยครับลูกไม่ถึงห่วง สิบแปดส่งให้เพื่อนครับยิง ลงครับนายโบ๊ทหมายเลขสิบเอ็ด ได้อีกสองคะแนน ตองหนึ่งครับแจ็ค ส่งให้สลุดสี่ห้า สี่ห้าส่งให้สิบสามลอย ตองหนึ่งได้บอลครับตอนนี้ส่งให้สี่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 ส่งให้ตองหนึ่งตองหนึ่งลองจังหวะหนึ่งแล้วส่งให้เพื่อนสี่ห้าสลุดไม่ยิงครับแต่ส่งให้หกหก เวลาเหลือสิบวินาทีนะครับสำหรับ quarter นี้ ยี่สิบสี่วิหมดเวลา หมดเวลา shot clock และเหลืออีก หนึ่งจุดเก้าวินาที หมดเวลา